สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มันหนักนะ ทำนายดวงเมืองโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหมอดูชื่อดัง อย่างหมอปลาย ล่าสุดได้ทำนายดวงเมืองโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมอปลาย ผู้มาก่อนการเห็นอะไรหลังเปิดประเทศ รอดหรือร่วง โดยหมอปลายเคยบอกไว้ว่าเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า จะกลับมาอีกครั้ง เพราะว่าจะเป็นช่วงนำเข้า เราป่วยกันแน่นอน จะทะเลาะกันหนัก บ้านของลุงย้ายไปย้ายมา ทำนายสองเดือนสุดท้ายหลังเปิดประเทศ เรานำต่างชาติถามว่าเราจะโกลาหลไหม ถ้าเราอยู่กันเงียบๆ เราจะมีหนทางค้าขาย มีต่างชาติเข้ามา แต่หลังจากนั้นโรงพยาบาลจะเต็ม มันอาจจะดีขึ้น เพราะเราได้รับวัคซีนกันมากขึ้น แต่ก็ยังมีที่ต่างจังหวัดที่ยังไม่ได้รับวัคซีนที่น่าห่วงสุดๆ เพราะเข้ามาโรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงเทพไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ